ใช่
แต่มาถ่ายรูปก็วิวสวยมาก
ใช่
ยิ่งมาตอนตะวันตกนี่ที่สุด
<laughs>
ยาก
ซื้อไก่ไร้กระดูกกันนะคะ วันนี้เกลลี่เป็นตากล้องให้กับ วาวาแล้วก็ตัวเองนะคะ ไปค่ะทุกคน
อืม
นะคะ ไปค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะทุกคนไปเลย
บอกกันทุกคน
อร่อยไหม
เออ ชิ้นใหญ่มาก
ว้าว เลิศสแมนแตนเลยล่ะ
เกลลี่กินอะไรคะวันนี้
กินไก่เล็กดุกคน กินไก่เล็กดุกคน
อันไหนเอ่ย
นี่ค่ะ นี่อร่อยมาก
นี่นะคะ
ข้าวใส่จานเลยค่ะ
น่ากินมากๆเลย
เลิศสแมนแตนทุกคน
<laughs>
หนึ่งก่อน
มือสั่น เกลลี่ก็จะสแกนจ่ายแล้วนะคะ
เริ่มแบบมีตังค์แล้วตอนนี้
<laughs> มีร้านเท่าไหร่
ประมาณ300กว่าบาท ประมาณ300กว่าบาท
<laughs>
เท่าไหร่100ค่ะ หายไปแล้ว100 บาทค่ะทุกคน เราจะใช้ตังค์ต่อไป ค่ะ
ถามว่าจะหยุดกินไหม ไม่
น่ากินมาก ไปค่ะวาวาจะซื้ออะไรคะ
ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
กินปลาหมึกไหม
กิน
เราจะไปซื้อปลาหมึก อุ้ยวันนี้สวยมากหมึก อุ้ยวันนี้สวยมาก
เออแล้ว
ตอนนี้ขอวางของก่อนนะทุกคน คือแบบเยอะมาก
ใช่แป๊บนึงเราต้องจกตังก่อนไม่งั้นไม่มีตังค์จ่าย
จกตังก่อน
ไม่งั้นเราจะไม่มีตังค์จ่ายเอ๊ะไม่
ไอ้ล่วงล่วงล่วง
ไม่งั้นเราจะไม่มีอะไร
ไปค่ะ
แต่นี้วางไม่ได้
ตัวไข่30นอกนั้น10 บาทลูก
โอเค
นี
อร่อยไหม่คะ
อร่อยมาก
<laughs>
แบบสิเกลกินไหม
ไม่กิน
ไม่กิน มาซื้อกันได้นะทุกคนพิกัดลับที่ไหนนะ
ไม่รู้ <laughs>
สวนรถไฟเชียงใหม่นะคะ
ร้านเจ๊กระต่ายค่ะ
ร้านเจ๊กระต่ายนะทุกคน เจ๊กระต่ายนะคะทุกคนมาซื้อได้ค่ะ
สวยด้วยทุกคนนะคะร้านนี้
นี่แม่ค้าร้านนี้ใจดีมาก
ยังไม่กิน
แม่ค้าสวยด้วยนะคะ
อุ้ย
<laughs> เขาก็ทำภารกิจกินถังหูลู่ต่อไปนะคะ
ได้แล้วเจ้า
อร่อยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะติดแค่วเยอะมาก
<laughs> ร้านเยอะมากทุกคนมีหนังด้วยนะนู่นตรงนู้น
นั่นน่ะ
ว้าอย่าไปดูหนัง อุ้ยพัดลมวันนี้ไม่ต้องโฟกัสนะคะ โฟกัสตรงนู้นนะคะน่ะนี่
ไปลงช่องไหนลูก
<laughs> ช่องเกลลี่คลิปค่ะ
อ๋อ
ผู้ติดตาม1 ล้านนะคะ
เหรอคะ
ดูได้ใช่ค่ะ
ต้องให้ลูกหลานสาวจะรู้
จะ2 ล้านแล้วค่ะเนี่ย
จะ2 ล้านแล้วเหรออันนี้เอาของแม่ลงยัง
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาลง
เอาลงให้เดี๋ยวแม่แถมนิดหนึ่งไหม
ใช่ อุ้ยขอบคุณค่ะ
บอกว่านี่ไม้แถมไม้แถม
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แถมให้คนสวยนี่
นี่นะคะ ร้านเจ๊กระต่ายนะคะ
อันนั้นมาแล้วค่ะไม่แห้ง
ปลาหมึกสดย่างนี่มาซื้อเลยอยู่ตรงร้านสวนรถไฟนะคะทุกคน
อยู่ตรงไหนคะ
มุมนี้เลยค่ะนี่มุมนี้ ทุกคนคือที่นี่สวยมากนะ ถ่ายรูปได้สบายเลย
กลัวเหรอลูก
จะมาหาอะไรกินก็ของก็อร่อยเยอะมากเลยนะทุกคน จะมาถ่ายรูปก็วิวสวยมาก
ใช่ ใช่
100 บาท
ยิ่งมาตอนตะวันตกนี่ที่สุด
<laughs>
สุด
จำได้ไหม สามรส
จ่ายเลยค่ะ
จะได้รู้ว่ามันแซ่บแค่ไหน
เพราะคนเราจะรีวิวหน้าร้านเขาเลย
จะได้รู้นะคะ
เราจะมารีวิวหน้าร้านเขาเลยนะ
นี่น่ากินมากเลยนะทุกคน
เดี๋ยวต้องเอานี่รีวิวให้ด้วยนะ
โอเคค่ะ
<laughs> เดี๋ยวกินโชว์เลยค่ะ
จ้ากินโชว์เลยนะลูก
เดี๋ยวจะกินหน้าร้านเขาเลยนะ
หนูกินเผ็ดได้ไหมแม่ใส่น้ำพริกเลยนะ
ใส่ไปนิดนึงโอเคค่ะ
สามรส 50 บาทลูกแถมให้ 10 บาท
50
ขอบคุณค่ะ
ค่ารีวิว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามมาซื้อเดี๋ยวจะแถมให้อีก
อุ๊ย บอกว่ามาจากเกลลี่คลิปนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะมาเลยจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน
จ้า โอเค
ค่ะ
<laughs>
บอกว่ามาจากไหนเดี๋ยวแม่จะแถมให้อีก
เกลของอยู่นี่
ได้ค่ะอ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ คนมาซื้อได้นะ
แป๊บนึงเราจะมาลองกินก่อนไม้หนึ่งนะทุกคน ยัดเข้าไปข้างใน มา
เอาเลิศเลิศเลิศ ร้อนไหม อร่อยไหม
ให้หน้ามันใหญ่
<laughs> ต้องเลิศแล้วปะ
อร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บมาก
ไปค่ะทุกคน
มากินได้นะคะทุกคนร้านนี้อร่อย
อร่อยมากทุกคนคือแบบจึ้ง มีของกินเยอะมากนะทุกคนเนี่ยมีผักหูลู่แล้วก็มีหมูปิ้ง มีน้ำลำไย มีน้ำอะไรเยอะแยะมากมาย มีหนังให้ดูด้วยคือแบบดูฟรีนะทุกคน เลิศเกิน นี่ทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ว้าว บ๊ายบายจุ๊บ